สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องออโต้ล้อแม็กนะครับผม วันนี้ก็จะพามาชมล้อมือ2ขอบ15นะครับผม เป็นล้อ TE37 นะครับผมล้อ TE37 ขอบ15ขนาด4รู100นะครับผมสำหรับรถเก๋งเล็ก ทั่วไปนะครับผม เราก็มาชมสภาพกันเลยนะครับ สำหรับล้อชุดนี้นะครับผมเป็นล้อทำสีมาใหม่นะครับผม ทำสีมาใหม่ สภาพก็ค่อนข้างสวยนะครับผมไม่มีตำหนินะครับผม สภาพสวยไม่มีตำหนินะครับ นี่ครับ ล้อสวยทุกวงนะครับทำสีมาใหม่นะครับผมไม่มีซ่อมไม่มีดุ้งนะครับเดิมๆนะครับ แค่ทำสีใหม่นะครับผมเนื่องจากสีเก่า ตามอายุการใช้งานนะครับผม แค่ทำสีใหม่นะครับผมเนี่ย สภาพสวยทุกวงเลยนะครับผม เนี่ยครับ นะครับ เนี่ยนะครับผม เนี่ยนะครับสภาพก็จะ ประมาณนี้นะครับผม สวยๆทุกวงเลยนะครับผมมาพร้อมกับยาง195 55 15นะครับผม195 55 15นะครับผม มีปี16กับ ปี18นะครับผมปี16 2เส้นปี18 2เส้นนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูสภาพยางคร่าวๆแล้วกันนะครับผมเนี่ยครับดอกยางก็จะประมาณนี้นะครับผมดอกเต็มนะครับผมไม่กินข้างนะครับ เนี่ยครับดอกเต็มไม่กินข้างนะครับผม เนี่ยครับผมยางดอกเต็มไม่กินข้างนะครับ เนี่ยครับ ดอกเต็มไม่กินข้างทุกเส้นนะครับยางก็ถือว่ายังสวยพอใช้ได้อยู่นะครับผมยางสวยพอใช้ได้นะครับผม ปี16กับปี18นะครับผมสำหรับ ท่านใดที่สนใจชุดนี้นะครับผม ทางร้านของเราก็ขายอยู่ที่ราคา 4,900 บาทนะครับผม 4,900 บาทนะครับผม สำหรับท่านที่สนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 0857743191 นะครับหรือจะเป็นไลน์ก็ 0857743191 นะครับผม หรือจะเข้ามาชมที่ร้านของเราก็ได้นะครับผมร้านของเราตั้งที่อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับผม ใส่ให้ฟรีนะครับผมสำหรับท่านที่เข้ามาที่ร้านนะครับผม สำหรับลูกค้าต่างจังหวัดต้องการให้เราจัดส่งให้ก็ได้นะครับผมให้เราจัดส่งให้ก็ได้นะครับผม โดยที่ท่าน ชำระค่าจัดส่งเองที่ปลายทางนะครับผม ค่าส่งก็อยู่ประมาณ 500-600 บาทผมประมาณ 500-600 บาทนะครับผมอยู่ประมาณนี้แหละครับผมก็ ถ้าอยู่ไกลนะครับผมไม่ต้องเติมน้ำมันมานะครับผมเราก็รอรับอยู่ที่บ้านได้เลยนะครับผม ก็เสียค่าส่งประมาณ 500-600 บาทนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผมลูกค้าทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้ามีล้อเข้ามาใหม่เราก็จะมารีวิวให้ได้ชมกันอีกครั้งนะครับผม แล้วก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่อุดหนุนสินค้าจากทางร้านของเรานะครับผมขอบคุณมากเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ